สวัสดีค่ะ หนิงเอลี่นะคะ เหมือนเดิมมาพบกันอีกแล้ว เอ่อ วันนี้เป็น อี พี ที่ สามสิบแปด นะคะ ถึงตอนที่หนิงมาถึงเมืองไทยกันละ เดี๋ยวจะบอกนิดนึงว่าบางทีอาจจะมีเสียงละหมาดอยู่ใกล้ๆ ถ้าแทรกขึ้นมานิดนึงก็ขออภัยด้วย คิดซะว่าหนิงกำลังอยู่ในประเทศบาห์เรนแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลา หกโมงเย็นของ เอ่อ ชาวอิสลามนะคะ เขาจะต้องละหมาดกันนะคะ แล้วก็มีเสียงนกเสียงอะไรบ้างเป็นธรรมชาติดีนะคะ ก็ตอนนี้หนิงใช้ไมค์แล้วนะ คิดว่าน่าจะได้ยินกันทุกคนนะคะ ถึงแม้ไกลแต่หนิงมีไมค์อะ อ่า เหมือนเดิมขายแป้งก่อนนะ จริงๆไม่ได้อยากโฆษณามากหรอก เพราะเป็นที่รู้กันอยู่แล้ว แต่อยากจะบอกว่า เอ่อ ช่วงนี้ถ้าใครซื้อแป้งหนิงนะคะ สองตลับไม่ว่าจะเป็นแบบพับหรือแบบฝุ่นนะคะ แป้งเนื้อดีมากค่ะ ควบคุมความมันนะคะ แล้วก็หน้าตาเนี่ยเวลาคุณออกแดดออกความร้อนเนี่ย ไม่ต้องกลัวมีคราบเหงื่อใครนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ย บอกหนิงมาว่า ดีจริงๆเลยเอาอยู่นะคะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นยันค่ำนะทีเดียวอยู่ ก็ถ้าสองตลับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพับแบบฝุ่น เราจะแถม เอ่อ บี บี นะคะ หนึ่งหลอดให้ บี บี เอ่อ สิบ มิลลิลิตร นะคะ อันนี้สงกรานต์ต้องมีนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบ เอ่อ ทาแบบ เออไง สำหรับคนที่ทาแป้งฝุ่น แต่ว่ามันกลัวไม่ติดหน้า ลองอันนี้นะคะ รับรองแบบ โอ้โห ปิ๊งเลยอะ เนียนมากเลย เนียนกริบเลยนะคะ ใช้ด้วยกัน อันนี้ไม่มีขายนะคะ เป็น เป็น บี บี ของเกาหลีค่ะ <coughs> เพื่อนหนิงน่ะ เขานำเข้ามาเพื่อจะเอามา แต่แรกก็ขายอยู่ สองร้อย กว่าบาทนะคะ แต่ตอนนี้อยากสมนาคุณแถมให้สำหรับคนที่ซื้อสองตลับ เพราะว่ามีหลายคนซื้อสองตลับคู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ อ๋อ เดี๋ยวหนิงจะบอกว่าตอนนี้หนิงมีปัญหากับการส่งสินค้านะคะ ของ Flash Express บางทีล่าช้า บางทีบางคน มันไม่ใช่ที่การขนส่งอย่างเดียว แต่บางทีหนิงสับสนแล้วหนิงอาจจะหลงหลงลืมลืมชื่อ เพราะว่าคนสั่งกันเยอะมากเลย ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้รับแป้ง แจ้งหนิงมานะคะ มาเตือนมาบอกหนิงด้วย รู้สึกมีคุณรสลินด้วยนะคะ ที่เอ่อให้เบอร์โทรศัพท์ผิดมา ถ้าเกิดคุณรสลินดูคลิปนี้แล้วช่วยติดต่อหนิงหน่อยนะคะ หนิง หนิงไม่รู้จะติดต่อคุณยังไงดีอะค่ะ เพราะว่ามันหลายวันละ ของยังไม่ถึงมือคุณเลย ก็โอเคนะคะ ใครไม่ได้ของมาบอกหนิงนะคะ มาเตือนหนิงได้ ไม่ ไม่ต้องเกรงใจหนิงก็เกรงใจและขอโทษด้วยนะคะ ก็ เอ่อ ต่อไปก็เป็นหนังสือนะคะ ตอนนี้หนังสือชุดนี้กำลัง เอ่อกำลังพิมพ์ใหม่รอบ รอบ รอบสองนะคะ กำลังพิมพ์ออกมาก็น่าจะอาทิตย์หน้าจะเสร็จละ ใครที่ซื้อไปแล้วแล้วยังไม่ได้ของใจเย็นๆรอนะคะ อยู่ในช่วงการผลิตนะคะ แล้วเดี๋ยวจัดส่งให้เหมือนเดิมทุกคนนะคะ ใครไม่ได้รับหนิงรับผิดชอบหมดเลยนะคะ อ๋อ เอ่อ ตอนนี้หนิงมี audio book นะคะ ใครอยากสั่งจองก็ได้เลย คิดว่าจะเสร็จภายในเร็วๆเนี้ยจะทำให้เสร็จให้ไวที่สุดนะคะ แล้วก็มี <laughs> มีของมาขายเยอะเลย แต่ว่า เอ่อ มันก็เป็นรายได้ที่หนิงไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรแล้วอะคะ เอ่อ คิดซะว่า เอ่อ หนิงเป็นนักเขียน แต่ถ้าหนิงเขียนหนังสือตอนนี้รายได้ไม่โอเคนะคะ แล้วก็ คนก็ไม่ค่อยอ่านหนังสือกันหนิงจึงหันมาทำ audio book ยังไงซะหนิงก็ยังอยากถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์นะคะจะเป็นทางทุกทุกช่องทางอันนี้ก็ช่องทาง YouTube แล้วก็มี audio book สำหรับคนที่พกพานะคะหนิงจะมีแฟลชไดรฟ์ให้มีกล่องสวยงามสลักชื่อเอลี่นะคะคุณไปไหนมาไหนก็เอาไปพกพาไปเสียบไว้รถที่ไหนก็ได้ฟังได้นะคะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเสื้อเนี่ยค่ะหนิงกำลังผลิตเสื้ออยู่ให้ทันช่วงงานสัปดาห์หนังสือเสื้อตัวนี้หนิงขายเสื้อ I am Eri นะคะรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนิงขอแบ่งให้ผู้ต้องขังไร้ญาติในเรือนจำนะคะส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนิงจะเอามาเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายค่าจ้างรถค่าไปซื้อของค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันมีค่าใช้จ่ายนะคะหนิงไม่ได้หวังเงินรายได้จากการขายเสื้อนะคะแต่ขายหนังสือกับขายแป้งรายได้หลักของหนิงก็โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยนี่ค่ะดีกว่านะคะ อี พี ที่สามสิบแปดนะคะ วันนั้นพวกเรานะคะลงเครื่องบินกลับมาละก็ น่าจะมืดอยู่ประมาณมืดหนิงจำไม่ได้ว่ากี่โมงกี่ทุ่มนะแต่ว่าทุกคนเนี่ยกำลังคันกันมาเลยค่ะไม่อยากเข้าบ้านเนี่ยอีดาก็อยากได้ผัวอยากไปเที่ยวอยากแบบ คือต้องบอกว่าอยากได้ผัวนี่อยากมานานละแต่ทีนี้นางแบบ อยากมีใครสักคนที่เขาแบบเขาอยากมีครอบครัวนะก็หนิงเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าอีดาเนี่ยเขาอยากจะได้ผัวญี่ปุ่นนะเพื่อที่ว่าเขาจะได้กลับไปอยู่ญี่ปุ่นอีก พอเรากลับมาถึงเมืองไทยวันนั้น อีส้มอะค่ะ อีส้มกลับเข้าบ้านนะคะกลับพัทยาเลยหนิงจำไม่ได้นะคร่าวๆนะแต่หนิงว่าอีส้มเนี่ยกลับกลับพัทยาแล้วก็ก็มีหนิงแล้วก็มีคนที่เจอกันในในในคุกอะในห้องขังอะนะคะประมาณ สองสาม คนที่เขา กลับบ้านต่างจังหวัดไม่ได้เราก็เลยชวนกันไปนอนที่โรงแรมแถวปฏิพัฒน์สะพานควายวันนั้นเราเปิดห้องนอนกันสองห้องในห้องละสองคนสามคนหนิงว่าวันนั้นน่าจะมีไปสักประมาณ สี่ห้าคนนะคะ เอามีเสียง <laughs> มีเสียงละหมาดใกล้ๆนะคือหนิงจำเป็นจะต้องอัดคลิปตอนนี้ถ้ามืดแล้วเดี๋ยวไม่เห็นแสงนะคะก็ตั้งใจฟังนิดนึงมีสมาธิหน่อยนะคะ พวกเราก็ไปไปเช่าโรงแรมนอนกันนะคะอ่ะคนละคู่คนละคู่เลยนอนกันในห้องห้องละสองคนสองคน ก็ ก่อนเข้าบ้านก็ไม่รู้จะไปไหนเอาไปเที่ยวกันดีกว่าคืนนี้ไปไหนกันรู้ไหม ไปเที่ยวบาร์ผู้ชายกันเนื่องจากว่าเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นจะบอกว่าตอนนั้นน่ะบาร์โฮสในเมืองไทยยังไม่ค่อยมีนะคะจะมีหนิงเที่ยวโฮสครั้งแรกคือที่ญี่ปุ่นและหนิงก็ไม่เคยรู้ว่าเมืองไทยมีบาร์โฮสจนกระทั่งเนี่ยตอนระหว่างที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีโฮสขึ้นไปทำงานเต็มเลยผู้ชายไทยขึ้นไปทำงานขึ้นไปทำงานแล้วอยู่มาวันเนี้ยเมืองไทยก็เริ่มมีบาร์โฮสละคือหนิงไม่รู้ว่ามันมีมาช้านานแค่ไหนแต่เมื่อก่อนมันไม่มีนะคะอ่ะกูไปลองชิมดูหน่อยซิว่าไอ้โฮสเมืองไทยแม่งจะเป็นยังไงวะไปกันที่สีลมค่ะแถวแถวเอ่อซอยเอ๊ะสีลมเออใช่ละไปแถวสีลมนะแถวนั้นมีบาร์โฮส มันเป็นบาร์ผู้ชายอะค่ะที่แบบจะว่าโฮสก็ไม่เชิงจะว่าเกย์ก็ไม่ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือผู้ชายให้บริการหมดไม่ต่างจากบาร์โฮสที่หนิงเที่ยวที่ญี่ปุ่น วันนั้นก็ไปกันเลยอีดาก็เสือกไปบอกกับเขาว่ากูเพิ่งลงเครื่องแบบเหมือนจะบอกให้เขารู้ว่าเฮ้ยกูเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกนะอีดอกมึงไปบอกเขาแบบเนี้ยพอดีเขาก็ฟันมึงหัวแบะนะพอมันเห็นแล้วเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นใช่ป่ะแม่งลงเลยเราไปกันสี่คนหรือห้าคนอ่ะไอ้ผู้ชายก็มานั่งจับคู่เลยคนละคนคนละคนคนละคนจับคู่กับพวกเราหนิงก็บอกไม่ต้องไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งกับเราหรอกนะเออนั่งกับเพื่อนๆก็ได้คือมันเป็นธรรมเนียมที่ว่าผู้ชาย host เนี่ยเวลาเราเข้าร้านเขาต้องจับคู่นั่งกันเพื่อที่ว่า เขาจะได้ดื่มนะคะเขาจะได้ค่า drink ค่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพออีดาแม่งออกตัวแบบว่ามาจากญี่ปุ่นไอ้พวกเฮียนี่เขาก็ลงโต๊ะกันเต็มเลยสั่งเปิดเหล้าก็เลยเปิดแบ็คเปิดชีวัตไม่รู้อีดาไปเปิดเหล้าอะไรนะหนิง คุ้นๆเหมือนกับว่าจะเป็น เหล้าเลมี่หรือเหล้าอะไรแม่งแพงนะขวดละสี่ห้าพันเลยนะตอนนั้น พอเปิดปั๊บแม่งอีแรงลงชงถึงเลยแม่งลุมแดกกันแดกแดกแดกชงชงแดกชงแดก เหล้าหมดหมดไวมากเลยแล้วก็นอกจากเปิดเหล้าแล้วก็ลั่นดื่มกันอีกนะทุกคนที่นั่งมีค่าชั่วโมงนู่นนี่นั่น คืนนั้นนะก็หมดหนิงไม่มีตังค์หรอกเกาะเข้าไปนะคะเพราะว่าอีพวกนี้อยากไปเที่ยวกันแล้วมันไม่อยากให้หนิงเข้าบ้านอ่ะกูเกาะมึงไปด้วยแล้วกัน โอ้โห เสียงละหมาด เสมือนว่าอยู่บาเรนนะคะ เสร็จแล้ว วันนั้นทุกคนกลับห้องกันเมากันค่ะเมากันกลับมานะคะแล้วก็อีดาเขาได้ผู้ชายมาคนหนึ่งวันนั้นอีดาเขาก็ไปเปิดห้องอีกห้องหนึ่งเพราะว่าเอาผู้ชายมานอนที่โรงแรมใช่ไหมคะ อ่า หลังจากอีดาตื่นเช้ามาเลยดีกว่านะเพราะเราหนิงบอกกับอีดาแล้วว่าเฮ้ยอีดามึงจะเอามาทำไมวะผู้ชายแม่งเหี้ยมึงเพิ่งกลับมามึงจะเอาเลยเหรอมึงหิ้วมาทำไมเสียตังค์เยอะนะพวกเนี้ยมึงรู้ไหมบอกไม่เป็นไรมีตังค์จ่ายอีดามีมาเป็นล้านไงเพราะว่าเงินในบัญชีที่มันส่งมาส่งมาอีดามีตังค์อะได้เงินกลับมาเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ดื่มไม่กินไม่เที่ยวไม่ดูดไม่แดกไม่แดนนะแม่งเก็บเงินอย่างเดียว อ่ะวันนั้นอีดาก็เลยตื่นเช้ามา พอตื่นเช้ามาเสร็จทุกคนก็จะเตรียมแยกย้ายกันกลับบ้านก็ถามอีดาว่า อีดามึงจะกลับบ้านยังเดี๋ยวจะได้แยกย้ายกันไปอีดาบอกเดี๋ยวก่อนยังไม่กลับวันนี้มันยังจะนอนโรงแรมต่อมันจะไปช้อปปิ้งที่มาบุญครองสมัยก่อนห้างใหญ่ๆดังๆก็มีมาบุญครองที่แบบว่าคนนิยมไปเที่ยวกันมากที่สุดไปละลายซับกันที่นั่นนะ อีดาก็พาไอ้ไอ้ host คนเนี้ยค่ะไปช้อปปิ้งหนิงก็เลยบอกว่าเฮ้ยเหี้ยมึงเจอกันวันเดียวมึงพามันไปช้อปปิ้งเดี๋ยวมึงก็พามึงไปรูดทองนู่นนี่นั่นแบบไปถอยไปซื้อทองซื้ออะไรอะนะไม่รู้ไปเอากันอีท่าไหนนะคะวันนั้นคืนนั้นเนี่ย พากันไปช้อปปิ้งอ่ะแยกย้ายกันกลับแล้วเสร็จแล้วหนิงก็หลังจากหนิงกลับมาบ้านแล้วหนิงก็โทรไปดูว่าอีดามันกลับมาบ้านหรือยัง อีดารับโทรศัพท์บอกว่า เนี่ยอันนี้อันนี้หลังจากแยกกันแล้วนะคืนนี้แยกกันแล้วประมาณวันสองวันเนี่ยหนิงโทรไปเช็คอีดาว่าอีดาถึงบ้านหรือยังบ้านอีดามีโทรศัพท์ ปรากฏอีดารับโทรศัพท์ผู้ชายนอนอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็บอกว่านางจะไปซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู หนิงก็เลยบอกฮะ มึงไปซื้อมาทำเหี้ยแล้วมึงขับรถไม่เป็นมึงจะซื้อทำไมบอกว่าซื้อให้ผู้ชายเพราะว่าตอนนี้เป็นแฟนกับไอ้เหี้ยนี่ละไอ้เหี้ยนี่เขามามาเกาะไงนะหนิงบอกอีดามึงอ่อนมากๆเลยอีเหี้ยมึงไม่เข็ดนะอยู่ญี่ปุ่นโดนอีเหี้ยยุ่นนั่นแม่งปล้นไปไม่รู้เท่าไหร่ไม่เข็ดอีดาเอาอีก ก็วันนั้นอีดาบอกไปถอยทองให้เขาบาทสองบาทอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็เป็นแฟนกับไอ้นี่ละ หลังจากนั้นหนิงก็ไม่เจออีดาเลยนะคะเพราะแยกย้ายกันไปเพราะว่ารู้แล้วว่าอีดาติดผู้ชายนะโค้ชเขามีวิธีที่จะทำให้ผู้หญิงแม่งติดนะหนิงก็ไม่รู้แม่งไปเอากันอีท่าไหนละติดเขาหนับเลยอ่ะวันนั้นเราก็แยกย้ายกันไปพอหนิงกลับเข้าบ้านเนี่ยค่ะวันวันนั้นอ่าวันที่หนิงกลับเข้าบ้านหนิงก็อายพ่ออายแม่นะเพราะว่าไม่มีตังค์กลับมาเลยแต่หนิงก็บอกกับพ่อแม่ว่าเดี๋ยวหนิงจะแต่งงานบอกว่าเนี่ยหนิงได้แฟนนะหนิงไปด้วยแล้วหนิงมีแฟนเดี๋ยวแฟนจะตามกลับมาเมืองไทยตอนนี้จะมาเตรียมเอ่อเอกสารนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะไปจดทะเบียนสมรสกันแล้วหนิงอ่ะจะกลับไปญี่ปุ่นอีก อ่ะพ่อก็หนิงบอกไม่ถูกอ่ะตอนนั้นมันมีความรู้สึกว่าหนิงสร้างความผิดหวังให้คนที่บ้านนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อบ้านเลยนะแล้วก็ เคยเคยแบบว่าสัญญากับพ่อกับแม่ไว้อะเขียนจดหมายมาโทรศัพท์มาว่าหนิงจะซื้อบ้านนะจะซื้อบ้านหลังนึงจะมีบ้านให้พ่อให้แม่อยู่แบบแม่งวาดฝันไว้สวยงามมากแต่แม่งเอาเงินไปเล่นการพนันหมดแล้วไปเนี่ยเมายาเมาเละเทะใช้ชีวิตเหลวแหลกเงินก็หมดไปนะคะ ทีนี้หนิงก็เลยแต่แต่พ่อแม่หนิงดีอย่างคือเขาไม่เคยมาบีบคั้นหนิงไม่เคยต้องการอะไรจากหนิงเลยนะหนิงก็โชคดีอะค่ะแต่หนิงอะบอกได้เลยนะหนิงไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่จะสงสัยหรือไม่แต่หนิง ไม่เคยบอกให้คนทางบ้านรู้ว่าหนิงอะไปขายตัวนะคะ โอเควันนั้นหนิงก็เริ่มกลับบ้านเลิกติดต่อไอชินยะ เฮ้ยชินยะมึงต้องมาหากูนะเนี่ยนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมึงต้องส่งตังค์ให้กูใช้กูไม่มีตังค์ใช้กูไม่มีงานทำนะไอชินยะก็เลยบอกว่าโอเคไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันจะส่งตังค์ให้หนิงใช้ ระหว่างที่หนิงอยู่ในบ้านนะคะหนิงก็ไอชินก็น่าจะประมาณ อ๋อเดี๋ยวก่อนขอเล่าตรงนี้ก่อนนะไอเดี๋ยวเรื่องชินยะไว้อีกแป๊บหนึ่งพอกลับมาถึงเมืองไทยเนี่ยหนิงเริ่มออกไปตะเวนหาเพื่อนฝูงนะคะว่า ไปดูซิว่าใครแม่งอยู่ยังไงเป็นยังไงกันมั่ง ก็ไปตามหาอีแหม่มนะคะอีแหม่มที่เต้นอาโกโก้อยู่พัดพงเพราะว่าตอนนั้นหนิงจำได้ว่ามีคนมาบอกว่าอีแหม่มอะมอบตัวกลับมาคือมันบอกกับหนิงอะว่ามันจะมอบตัวกลับแต่กลับจริงไม่จริงหนิงไม่รู้หนิงก็เลยไปที่บาร์คิงคัสเซิลที่พัดพงก็ไปตอแหลอยู่แถวนั้นอะไปเดินลอยชายไปเที่ยวซูเปอร์สตาร์เป็นแหล่งซ่องสุมที่หนิงเคยเที่ยวบ่อยๆสมัยก่อนดิสโก้มีอะไรไม่เยอะมากมีซูเปอร์สตาร์แล้วก็เดอะพาเลทแล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนิงก็ไปเที่ยวเที่ยวเนี่ยตังค์ก็แม่งมีไม่เยอะหรอกแต่ก็เที่ยวได้หลายวันอยู่นะ อ่ะ ไปเจออีแหม่มค่ะ อีแหม่มกลับไปเต้นอาโกโก้ที่บาร์เดิมนะคะ แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าจะไม่เจอพี่ตุ่นละ พี่ตุ่นคนที่ส่งพวกเราไป อันนี้วันนั้นจนถึงวันที่เรากลับมาเนี่ยสี่ปีผ่านไปนะคะ ไม่เจอพี่ตุ่นละ แต่สภาพอีแหม่มคืออีแหม่มไปได้ผัวค่ะ ไปได้ผัวเป็นเอ่อ คือมันโชว์ไง เอาพูดกันตรงๆนะคือแบบเป็น fucking show นะคะ โชว์บน chopper โชว์เปิดขวด โชว์เป่าลูกดอกอะไรเงี้ย มันก็มีหลายโชว์ใช่ไหมคะ แต่อีแหม่มเนี่ยวันนั้นอีแหม่มเขามีผัวละ ไปได้ผัวใหม่เป็นผู้ชายออกแนว heavy hard rock หน่อยนะ เขาก็มีมอเตอร์ไซค์เขาเนี่ย เขาก็เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปจอดบนเวทีแล้วก็ fuck โชว์เลยหนึ่งก็โอ้โหอีแหม่ม มึงกลับมามึงต้องมาทำงานแบบนี้อีกแล้ว ไอ้คนโชว์ก็คือผัวมัน รอบหนึ่งได้ไม่กี่ร้อยบาทนะ ไม่กี่ร้อยบาทเองนะคะ ได้ทั้งผัวทั้งเมียนะ นี่แล้วสภาพอีแหม่มเนี่ย เหมือนเดิมกลับไปติดยาค่ะพร้อมนะวันนั้นหนิงไปเจออีแหม่มเนี่ยหนิงบอกเฮ้ยแหม่ม ทำไมมึงมันก็ดีใจอะนะเจอหนิงมันก็ดีใจแล้วหนิงกลับมาหนิงไม่มีตังค์มาบอกมันกลับมามันก็ไม่มีตังค์นะไม่ได้เงินกลับมาเลย ปลาตัวใหญ่มากอะ เนี่ยเวลามาที่นี่นะก็ตกปลาที่นี่เอาไปปิ้งย่างกินกันอะทำอะไรกันสารพัด อ่ะหนิงก็บอกเฮ้ยแหม่มมึงกลับมามึงไม่มีเงินเหลือเลยเหรอแหม่มก็บอกเออก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ สุดท้ายก็กลับไปขายตัวแต่ว่าไปเต้นอาโกโก้ fuck โชว์ได้เงินมาไปซื้อยาเสพสมัยก่อนน่ะหนิงจำได้ว่าผงน่าจะบิ๊กละสี่ร้อยบาทวันๆอีแหม่มมันจะได้เงินทั้งผัวทั้งเมียคู่เนี่ยจะได้ไปอยู่ที่ประมาณพันหนึ่งติ๊บเติบด้วยพันกว่าบาท ซื้อผงฉีดหมดนะคะก็นี่คือวงจรของอีแหม่มอ่ะอีแหม่มผ่านไปปุ๊บหนิงก็ยังลอยนวลอยู่ในเมืองไทยอยู่ในกรุงเทพนะไม่รู้จะไปไหน อีส้มกลับไปอยู่พัทยานะคะน่าจะกลับไปอยู่ที่บ้านเดิมนะอีส้มก็ติดต่อมาหาหนิงว่าเฮ้ยส้มเดี๋ยววันหลังกูไปหานะเออมึงก็บ้านที่จอมเทียนเนี่ยบ้านหลังเดิมที่มันอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นบ้านเช่าหรือบ้านซื้ออ๋อไม่ใช่สิไม่ใช่บ้านหลังหลังเดิมมันน่ะไปซื้อ ไปเช่าบ้านนะไม่รู้สึกว่ายังไม่ได้ซื้อนะนางได้ผัวญี่ปุ่นมานะคะเป็นซาโจ้นะเห็นบ้าๆบอๆอย่างนั้นนะได้ผัวดีนะคะได้ซาโจ้มาแล้วซาโจ้ก็เลี้ยงมันโอนเงินส่งเงินให้มันมันเอาเงินตรงเนี้ยหนิงไม่แน่ใจว่าไปซื้อหรือว่าไปเช่าบ้านนะคะเป็นบ้านอยู่ริมทะเลแถวแถวเอ่อหาดจอมเทียนนะคะ อ่าช่วงนั้นหนิงก็ไปหาอีส้มอยู่พักหนึ่งอีส้มเหมือนเดิมค่ะเมายา ใช้เงินเปลืองมากเนื่องจากผัวผัวยุ่นส่งมาให้ใช้เดือนหนึ่งหลายหมื่นอยู่ค่ะนะแต่ว่านางมีน้องมีน้องที่ต้องดูแลมี มีครอบครัว รู้สึกว่าอีส้มเนี่ยจะมีผัวนะเป็นผู้ชายไทย แล้วมีลูกอยู่ด้วยกันนะคะ หนิง ไม่แน่ใจว่าลูกคนเนี้ยเป็นลูกที่มันแบบมันมีลูกอยู่แล้วแล้วมันไปทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วมันกลับมาหรือยังไงเนี่ยแต่หนิงรู้ว่า มันใช่ใช่มันมีลูกอะตอนนั้นคร่าวๆจำไม่ค่อยได้นะแต่สุดท้ายแล้วตอนหลังหนิงก็ไปหาอีส้มนะคะที่พัทยา หลังจากนั้นไม่นานหรอกไปหาอีส้ม ก็มันเหมือนกับมันตั้งท่าที่จะไปญี่ปุ่นต่อนะคะนางให้ผัวมาผัวให้ยุ่นนะคะ อันนี้ขอเล่ารายละเอียดของแต่ละคนความเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนก่อนนะคะ อีอีส้มเนี่ยพอผัวญี่ปุ่นเนี่ยผัวยุ่นมาเที่ยวหาที่เมืองไทยนะอีนี่ก็เมาเม็ดค่ะพาผัวปาไปถึงพัทยาแถวจอมเทียนพัทยาใต้นะคะวันนั้นหนิงไปนอนบ้านอีส้มแล้วก็ น้องมันเนี่ยเล่าให้ฟังบอกโอ้ยพี่หนิง ไอ้เชี่ยไม่ใช่ขึ้นมาแดกกูแล้วยุ่งเลยนะเนี่ยแล้วหนิงก็บอกน้องมันก็เล่าให้ฟังว่าพี่ส้มอะเมาทุกวันเลยแล้วก็เนี่ย โทรตอนแรกก็โทรหาผัวพอผัวมาหาที่เมืองไทยก็ไล่ตีกันเอารองเท้าไล่ตีผัวอะไรไม่รู้แบบเละเทะไปหมดอ่ะก็สุดท้ายคือยังยังกลับมากินเม็ดอยู่แต่หลังจากนั้นหนิงไม่รู้แล้วนะคะว่าอีส้มเป็นยังไงแต่หนิงได้ข่าวคร่าวๆมาว่านางอยู่ญี่ปุ่น เอาเป็นว่าอย่าโกรธกันนะเว้ยกูเอาประสบการณ์ความเปลี่ยนแปลงของพวกเราอ่ะมาพูดให้ อ่าคนที่เขาไม่เคยรู้โลกกลางคืนหรือวงจรของการค้าบริการอย่างน้อยมันก็ได้ อ่ากุศลผลบุญนะเว้ยเพื่อที่ว่าเราจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลายคนรู้ว่าอาชีพนี้มันไม่ได้สุขสบายแล้วก็ชีวิตพวกเราก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้หนิงได้ข่าวคร่าวๆว่าส้มเขา ได้สามีดีนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ญี่ปุ่นน่าจะอยู่ญี่ปุ่นหลายปีแล้วค่ะตั้งแต่กลับมาเขาเขากลับไปอีกนะคะ แรกๆกลับมาก็เละเทะเหมือนกันนะคะอีส้ม อ่ะทีนี้อีส้มผ่านไปอีแหม่มผ่านไปอีหนึ่งกับอีบีค่ะหนิงกลับไปหาอีหนึ่งกับอีบีอีสองพี่น้องนี่ยังกลับมาทำงานหนิงไปถึงอพาร์ตเมนต์มาเลยนะคะ กลับมาแล้วทั้งคู่และก็ ทำเหมือนเดิมค่ะก็คือทำงาน เป็นนางโทรหาแขกก็มีเด็กอะมีเด็กในสังกัดนะคะแล้วก็ ทำงานเหมือนเดิมอะโทรศัพท์หาแขกให้ให้เด็กให้อะไรเงี้ยตอนนั้นหนิงไม่แน่ใจว่ามันเล่นยาหรือเปล่านะแต่เหมือนจะกินพวกโดมิกุ้งพวกอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่แน่ใจอ่ะไม่แน่ใจว่ากลับไปเล่นผงหรือเปล่าแต่เจอทั้งพี่ทั้งน้องกลับไปอยู่ด้วยกันนะคะ อ่ะเจอไปแล้วก็ห่างไปละไม่ไม่ก็แยกย้ายกันไปนะคะก็ไปเที่ยวหากัน อีหนึ่งกับบีเนี่ยอยู่แถวแถวสะพานควายนะคะเช่าบ้านอยู่ที่นั่นอยู่คอนโดแถวนั้น อ่ะไปหาอีเล็กหนิงนั่งรถไปพัทยาไปตามหาเพื่อนทุกคนเลยค่ะอีเล็กเนี่ยได้ข่าวไปแรกๆไม่เจอนะคะเขาบอกว่ามันกลับไปอยู่อ่ะไม่บอกจังหวัดดีกว่าอ่ะชลบุรีอ่ะนะก็คือไม่รู้อยู่ตรงไหนแหละ ทีนี้อีเล็กเนี่ยหนิงได้ข่าวว่านางเนี่ยจะแต่งงานนะคะจะแต่งงานกับผู้ชายไทยพอหนิงรู้ว่าเพื่อนจะแต่งงานแล้วหนิงก็ไม่อยากไปยุ่งละหนิงแล้วหนิงคิดว่าเขาน่าจะรู้ว่าหนิงมาตามหาเขาแต่ในเมื่อถ้าเขามีครอบครัวแล้วก็ดีใจด้วยนะคะเขาก็เล็กเป็นคนวาสนาดีค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีมากสำหรับหนิงหนิงขออวยพรให้เล็กโชคดีนะแล้วก็อยู่กับครอบครัวไม่ต้องคิดถึงเรื่องความหลังนะถ้าอะไรที่หนิงพูดหนิงเล่ามาแล้วมันไปโดนหรือรู้ตัวก็แล้วแต่ขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกคนนะคะหนิงอยากตีแผ่ประสบการณ์อย่างที่บอกนะคะอยากให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจผู้หญิงไทยหลายๆคนนะว่าอย่าได้เข้ามาในเส้นทางนี้นะคะ อ่ะผ่านไปเสร็จปั๊บทุกคนหนิงกลับไปเจอหมดแล้วนะเจอคนนู้นอีเล็กเนี่ยหนิงไปตามหาหลายรอบมากเลยนะเป็นเพื่อนรักกันมากนะ อ่ะทีนี้ หนึ่งเดือนผ่านไปหนิงก็ไม่มีอะไรทำไม่รู้จะไปทำงานอะไรรอให้ชินยะเนี่ยส่งตังมาแล้วก็ เหมือนกับก็ก็ส่งมาส่งไม่มากแล้วนะคะหมื่นหนึ่งแต่สมัยก่อนหนึ่งก็หมื่นหนึ่งก็ถือว่าเยอะไอชินยะก็บอกว่า โอ้เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นั่นก็ไม่มาสักทีชินยะก็ไม่ค่อยมีตังค์นะคะหนิงไม่ใช่คนขี้โม้ไม่ใช่คนขี้คุยไม่ใช่คนตอแหลถ้าหนิงตอแหลหนิงจะบอกว่าผัวหนิงรวยมากนะหนิงจะพูดไงก็ได้ไม่มีใครรู้ใครเห็นแต่เอาจริงๆแล้วคือชินยะไม่ได้มีเงินมากมายนะคะการที่ชินยะจะนั่งเครื่องบินมาหาหนิงชินยะต้องไปใช้บัตรเครดิตไปรูดนู่นรูดนี่รูดนั่นแล้วก็ต้องไปกู้เงินแบงค์นะคะเขาจะมีวิธีของเขาอะเพื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปใช้หนี้ใช้หนี้ธนาคารนะคะ ชินยะก็บอกรอเวลาหน่อยรอหน่อยเพราะว่าการไปเมืองไทยต้องใช้เงินเยอะหนิงรอไอชินยะอยู่เนี่ยประมาณสองเดือนละแม่งไม่มาซักทีนึงเอาละ ไหนๆมึงก็ไม่มาละกูก็ต้องหางานทำละกูไม่รู้จะหางานที่ไหนทำแล้วกูก็ไม่อยากทำงานที่เมืองไทยกูไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องกูรู้ว่ากูมาถลกแถะอยู่ในนี้ไหนจะแต่งตัวโป๊ไหนจะอะไรหลายๆอย่างคือแบบ มันต้องเข้าบ้านดึกๆดื่นๆหนิงกลัวเขารู้ไง ก็กลับไปหาไอ้เฮียดำไอ้เฮียดำที่อยู่บางรักนะคะอยู่ซอยเอ่อใกล้กับโรงพยาบาลประชา ถนนตกอ่ะเออไอ้บ้านไอ้เฮียดำคือหนิงไปบ้านไอ้พงเลยค่ะไปตามหาไอ้พงหาไอ้ติ่งไอ้ก้าวที่มันอยู่แถวๆนั้นเด็กแว้นทั้งหลายแหละ ก็ไม่ไม่ก็เจอเหมือนกันนะเจอพวกไอ้ติ่งไอ้ก้าวอะไรนะคะ แล้วก็ เออเจอไอ้ติ่งไอ้ก้าวหนิงยังเคยไปอาศัยนอนบ้านพวกมันเลยนะตอนนั้นตอนที่หนิง เอ่อเป็นก่อนที่หนิงจะไปญี่ปุ่นอ่ะมันเคยเตือนหนิงแล้วว่าอย่าไปอย่าไปแต่ว่า พอหนิงกลับมาหนิงก็ ไปเจอมันสวนหลวง อืมน่าน่าจะไปเจอไอ้น้อยนะคร่าวๆเอาเป็นว่าไปเจอกันนิดๆหน่อยๆแล้วกันเสร็จแล้วเนี่ยหนิงก็ไปหาไอ้เฮียดำเพื่อจะหาแท็กไป ฮ่องกงเหมือนเดิมอะ เจอไอ้เฮียดำไอ้เฮียดำบอกว่าตอนนี้เฮียลิมไม่ได้ทำละเฮียลิมไม่ได้ทำเด็กละเพราะเฮียลิมมาโดนจับนะหนิงอ้าวเฮียลิมโดนจับแล้วทำไงอะเฮียมีมีเจ้าอื่นให้หนูไปไหมอะไรเงี้ยแล้วแบบหนูไม่อยากไปใช้หนี้เยอะๆอะมีวิธีอื่นไหมที่ให้หนูไปใช้หนี้น้อยที่สุด ไอ้เฮียดำก็เลยบอกว่า เอางี้หรือไปทำแบ่งครึ่งไหมเดี๋ยวว่าจะส่งไปมีมีอาเจ๊อยู่ที่นู่นหรือต้องไปอยู่กับอาเจ๊นะแล้วเดี๋ยวเขาจะมีคนควงให้หนิงก็เอาดิแม่งอยู่ทำไมล่ะไปดิตอนนี้ไม่มีอะไรทำใช่ป่ะก็ไอ้เฮียดำก็ติดต่อให้หนิงเนี่ยไปหาอีเจที่ฮ่องกงนัดกันโทรศัพท์คุยกันอย่างดีเหมือนเดิมคือตอนนี้ขึ้นบินคนเดียวนะคะบินไปคนเดียวแล้วก็ให้อีเจเนี่ยไปรับที่ airport ฮ่องกงนะคะ อีอีเจเนี่ยเป็นคนการันตีให้หนิงไปเที่ยวบ้านเขาหนิงก็ทำกรอกเอกสารนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายจนไปถึงนู่นคือเราจะทำแบ่งกับอีเจโดยที่อีเจเนี่ยจะมีคนควงให้เราลักษณะเหมือนที่ทำกับไอ้จงแต่ไปรอบเนี้ยหนิงไม่เจอไอ้จงแล้วนะหนิงก็ไปตามหานะคะไปตามหาไอ้ถามไอ้พวกกระจัวว่ารู้จักอาจงไหมอาจงที่นิ้วด้วนนิ้วกุดน่ะมันเป็นเคยเป็นกระจัวมาก่อนคือคนควงส่วนมากไอ้พวกกระจัวที่นู่นอ่ะมันจะพูดภาษาไทยได้นะ มันก็ไม่มีใครรู้นะบางคนแบบ หาไม่เอาเป็นว่าไม่เจอไอ้จงแล้วกันนะคะจำไม่ได้จำอะไรไม่ค่อยได้มันสามสิบปีแล้ว นี่ก็ไปทำงานระบบการทำงานในรอบนี้ก็คือทำแบ่งครึ่งตลอดเลยนะคะแบ่งครึ่งก็คือว่าอีอีอีเจเนี่ยมันจะมี ตกตอนตอนเช้าเนี่ยนะคะสิบโมงเนี่ยมันจะส่งคนครัวมาหาหนิงละ อ่ะคนครัวมาก็ไปเดินทำงานเหมือนเดิมทำได้เท่าไหร่แบ่งครึ่งตลอดโดยที่อีเจเนี่ยก็จะไปแบ่งกับไอ้คนครัวอีกทีนึงอ่ะสมมุติได้ร้อยห้าสิบเหรียญใช่ไหมคะร้อยห้าสิบเหรียญเนี่ยหนิงจะได้เจ็ดสิบเหรียญอีเจจะได้แปดสิบแต่อีเจก็ไปแบ่งคนควงเนี่ยค่ะมันก็ดีอย่างคือเราไม่ต้องไปทำงานร้อยห้าสิบคนนะคะซึ่งตอนนั้นมันก็ยังมีระบบร้อยห้าสิบคนอยู่นะคะ ก็ทำไปทำไปหนิงก็ระหว่างที่อยู่ฮ่องกงได้ประมาณสัก ทำเหมือนเดิมแป้งเหนื่อยตื่นเช้ามาแต่ก็ดีกว่าอยู่กับไอ้จงเพราะว่า เราไม่ต้องใช้หนี้เราไม่ต้องรีบร้อนรีบรนมากนะไม่ต้องถูกบังคับมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราค่ะว่าเราไหวก็โอเคเราไม่ไหวรอบนี้หนิงได้คนควงดีหน่อยแต่ว่า คือแบบไม่บังคับเรามากอะทำเท่าที่จะทำได้ก็ เหมือนเดิมค่ะแต่ว่าหนิงก็ไม่ได้ไปรับมากวันละห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบเหมือนคราวที่แล้วนะคะเพราะหนิงก็ไม่เคยทำวันละห้าสิบหรอกเพียงแต่ว่าถ้ารอบไหนเนี่ยแขกมันช้ามันก็ต้องจ่ายเงินเบิ้ลนะไม่เสร็จกิจก็ต้องจ่ายเงินเบิ้ล หนิงก็อ่ะไปทำงานอยู่ฮ่องกงได้ประมาณสักสิบวันได้ หน้าที่ของหนิงก็คือต้องโทรเช็คไอ้ชินหยาว่าเฮ้ยชินหยามึงอยู่ไหนเนี่ยเก่งกีเดสกาไออีต้ายังงนยังยังแบบรายงานตัวให้รู้ว่าอุ้ยกูกูอยู่เมืองไทยนะกูอยู่เมืองไทยนะไอชินหยามันเคยถามหนิงว่ามึงอยู่ไหนเนี่ยกูก็อยู่บ้านกูอยู่เมืองไทยไงคือตอนโทรไปเนี่ยมันจะมีโค้ดรหัสของแต่ละประเทศไอชินหยามันรับเนี่ยนะเวลามันหนิงไม่รู้ว่ามันไปเช็คเจอหรืออะไรไม่รู้นะบอกจริงๆอ่ะคนโต๊ะอะบังคอกกุกะบอกมึงจริงเหรอมึงอยู่เมืองไทยจริงๆมึงอยู่กรุงเทพจริงจริงกูอยู่เมืองไทยเออเดี๋ยวอีกสองสามวันกูจะไปเมืองไทยแล้วนะหนิงถามเฮ้ยมึงพูดจริงมาเนี่ยคือหนิงทำงานได้ประมาณสิบวันจริงๆต้องไม่ไม่ถึงสิบวันดีอะประมาณนะเจ็ดเจ็ดแปดวันหรือแปดเก้าวันเนี่ย มันบอกว่าไอ้ชินหยามึงจะมาจริงไหมเนี่ยบอกจริงๆเดี๋ยวมันจะไปแล้วเนี่ยมันเตรียมตัวแล้วเนี่ยมีตั๋วเครื่องบินแล้วนะบอกไฟบอกวันเดือนปีที่บินชิบหายแล้วกูทำไงดีว่าไอ้ชินอยากจะมาแล้วกูแม่งยังทำงานอยู่ที่ฮ่องกงเลยเหี้ยกูกลับแล้วพรุ่งนี้กูกลับแล้วรีบกลับเลยค่ะเพราะเชื่อว่าไอ้ชินหยาไม่โกหกแน่เพราะหนิงไปบอกมันแม่งกระตุ้นอยู่เรื่อยๆคือหนิงอ่ะจะโทรหาไอ้ชินหยาสองสามวันโทรทีสองสามวันโทรทีมันก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวมันจะมาแม่งไม่มาสักทีจนกระทั่งสองเดือนผ่านไปนะนี่เข้าเดือนที่สามนี่ค่ะ ไอ้ชินหยาก็บอกหนิงว่าเออมันจะกลับนะมาไฟเท่านี้เท่านี้สมมุติว่าไอ้ชินหยาเนี่ยมาวันที่สิบห้านะคะวันที่สิบวันที่สิบสามเนี่ยหนิงกลับเลยค่ะกลับจากฮ่องกงรีบตีตั๋วเครื่องบินกลับนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย อ่ะหนิงก็รีบรีบกลับมาฮ่องกงรอดด้วยนะไม่เคยโดนจับไม่แรงสิ้นก็ กลับมาถึงเมืองไทยแล้วก็ไปต้อนรับผัวด้วยสีหน้าเบิกบานเฮ้ยเป็นไงเกงกีดิสกัสนนเนี่ยกูคิดถึงมึงมากมายแต่อีดอกกูอยู่ฮ่องกงหนุ่มไปตอแหลอยู่ที่นู่นไปทำงานไอ้ชินยะเนี่ยมันไม่อยากให้หนิงทำงานอยากให้เลิกหนิงไปโกหกมันว่าหนิงจะไม่ทำอีกแล้วกูจะไม่กลับไปกูจะไม่ทำงานมึงไม่ต้องกลัวกูไม่โกหกมึงนะกูรักมึงงุ้ยงี้งั้นแต่มันไม่มีตังค์อ่ะก็คือมันมันส่งตังค์ให้หนิงน้อยมากอ่ะหนิงไม่พอใช้ใช่ไหมคะสุดท้ายหนิงก็เลยต้องนั่นแหละไปฮ่องกงก็พอกลับมาเจอชินยะนะคะเดี๋ยวกลับมาเล่าต่อนะใจเย็นๆนะคะหนิงขอเป็นอย่างนี้นะคะต่อไปเป็นคลิปแบบวันเว้นวันนะคะวันนี้จะเล่าเรื่องประสบการณ์เป็น อี พี ไปและหนิงก็จะสลับในแต่ละวันว่าวันนี้มาเล่าคลิปพิเศษเป็นเรื่องราวของคนนู้นคนนี้คนนั้นขอสลับกันไปสลับกันมาหน่อยนะคะเพราะว่าหนิงอยากเปลี่ยนสีสันน่ะหนิงไม่อยากให้คนเซ็งอ่ะแต่หนิงจะต้องมาโพสต์ให้ได้ฟังกันทุกวันนะคะฝากติดตามเรื่องเล่าของเอลี่ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ